สวัสดีครับ กระแสข่าวดัง มาแล้วครับ ตัดไม่ขาด อดีตสามี แม้เลิกกันนานกว่า สิบ ปี สัมพันธ์ ขวัญภิรมย์ เบิร์ด หลังแต่งงาน มีครอบครัวใหม่ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักแสดงที่หายหน้าหายตาไปนานเลยทีเดียว สำหรับขวัญภิรมย์หลิน อดีตนางแบบ และนักแสดงสุดแซ่บ ซึ่งเป็นอดีตภรรยาของพระเอกดังในยุคก่อน อย่างเบิร์ด พิทยาณระนอง นักแสดงหนุ่มคนดังที่เคยมีชื่อเสียงอย่างมาก ก่อนที่จะหายไปจากวงการบันเทิง และหันมาขับรถส่งอาหาร หาเลี้ยงชีพและครอบครัว โดยเขานั้นได้มีโอกาสมาออกรายการเพื่อเปิดใจถึงชีวิตของตัวเอง และอดีตภรรยา ขวัญภิรมย์หลิน โผล่เซอร์ไพรส์กลางรายการสด พร้อมเปิดใจถึงอดีตสามี ที่ไม่ได้คุยกันนานกว่า สิบ ปี ตอนนี้สถานะเราทั้งคู่คือเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน ซึ่งในอดีตเคยเป็นคู่ชีวิตกันมาก็ตาม ไม่ได้เจอกับพี่เบิร์ดเกือบ สิบ ปี เพราะส่วนใหญ่จะคุยกับทางภรรยาเขามากกว่า แต่ทางลูกชายเขาจะติดต่อกับคุณพ่อเขาอยู่แล้วเป็นประจำ และยังได้ช่วยแนะนำการทำกิจการให้อีกด้วย ซึ่งตรงนี้เราก็เข้าใจและรับรู้มาตลอด โดยตัวขวัญภิรมย์นั้นเธอได้เปิดใจเล่าเรื่องราวที่หายไปจากวงการว่า ออกจากวงการไปก็ไปทำกิจการเสริมความงามอยู่ประมาณ ห้า ปี หลังจากนั้นก็ไปมีครอบครัว มีลูกสองคน ก็เลี้ยงลูกอยู่บ้าน ไม่ได้ทำอะไรเลย ส่วนมากก็จะไปช่วยเป็นที่ปรึกษา เวลาเขาจะเปิดสปา บางงานว่าจะต้องมีอะไรบ้าง ทำอะไรบ้าง แล้วก็ไปเป็นล่ามภาษาจีน ให้กับหมอฝังเข็มด้วย ซึ่งความสัมพันธ์ของอดีตสามีและขวัญนั้น เธอตอบว่าติดต่อค่ะ แม้เราจะเลิกกันแล้ว ก็เหมือนญาติกัน เพราะว่ามันอยู่กันมานาน ก็เหมือนญาติ เขามีแฟนกี่คน เขาก็ให้เรารู้หมด แปลกตรงที่ขวัญเป็นผู้หญิงที่ไม่มีแฟนใหม่ของแฟนคนไหน ไม่ชอบขวัญเลย แฟนเขาทุกคนคุยกับขวัญได้ทุกคน บางทีก็โทรมาปรึกษาเราด้วยซ้ำ สาเหตุการแยกทางนั้น เธอบอกว่าจบกันด้วยดี ไม่มีปัญหาที่แยกน่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิตมากกว่า ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก เดลี่ไลฟ์เอ็กซ์เพรส ดอท คอม และขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ